สวัสดีกันยามเย็นๆทุกคนครับ พักเหนื่อยจากการปลูกกล้วยนะครับ เช้า2ต้น เย็น2ต้น หรือบางครั้งอาจจะมากกว่านั้นครับ ได้ มานั่งดูผลงานที่ตัวเองได้สรรสร้างเอาไว้ มันไม่ได้สวยมากหรอกครับ แต่ว่ามันก็หนึ่งเลยครับ คอนเซปต์ที่ผมคิดไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือ แทนที่ผมจะไปวิ่งออกกำลังกายตามสวนสาธารณะ หรือจะไปปั่นจักรยาน เหมือนกับหลายๆท่านที่ ได้ออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสนะครับ แต่ผมก็มองว่า ถ้าในกรณีที่เราจับจอบ แล้วก็ลงสวนเนี่ย กิจกรรมต่างๆที่เราได้ทำนะครับ ก็หมายถึงการออกกำลังกาย การออกกำลังกายตรงนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้สูญเปล่า หนึ่งเลยครับคือเราได้ทำให้ร่างกายนี้แบบ แข็งแรงเลือด สูบฉีดนะครับ แล้วก็2อากาศที่เราได้หายใจจะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ3คือสิ่งที่เราได้ออกแรงไปเนี่ย ก็จะปรับเปลี่ยนกลายมาเป็นสิ่งที่ได้เห็นอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ มีกล้วย มีสิ่งต่างๆที่มันจะตามมาไม่ว่าจะเป็นเงาะ ไม่ว่าจะเป็นมังคุดละมุดลำไยที่ได้ฝากไว้บนดิน นะครับและนอกเหนือจากนั้นในน้ำก็จะมีปลาครับ ซึ่งก็จะเห็นประจำนะครับ ผมก็จะได้หว่านปลาบ้าง ผมก็จะ ตกปลาบ้างแล้วแต่นะครับ ลูกก็ได้มาให้อาหารปลา เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจอีกหนึ่งที่นะครับ บริเวณขอบบ่อฝั่งทางด้านนู้นครับ ด้านนี้ ผมก็ได้ลงดอกคุณนายตื่นสายไว้ละเพื่อที่จะเป็นการสร้างสีสัน อย่างน้อยแล้วนั้นนะครับ สิ่งตรงนี้เวลาที่ผม เหนื่อยล้าจากการที่ทำงานมานะครับ ในเรื่องของ การใช้สมองใช้ความคิด หรือบางครั้งมันจะทำให้เกิดความวุ่นวายเนี่ย นี่ครับ กลับมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงนก นานาชนิดได้ยินเสียงจิ้งหรีด มันคือความสุขที่บางครั้งเราต้องย้อนกลับมา อยู่กับธรรมชาตินะครับ เวลาเราไปเที่ยว แหล่งใดๆก็แล้วแต่ครับ สิ่งที่มันค่อนข้างที่จะทำให้เรารู้สึกแบบ พักผ่อนสบายใจหายใจเต็มปอดก็คือเนี่ยแหละครับ คือธรรมชาติ แต่สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่กับตรงนี้แล้วแหละนะครับ แต่มุมมองของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านก็จะ วิ่งออกกำลังกาย บางท่านก็จะปั่นนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าปัจจัยที่เรามีอะไรบ้าง อย่างเช่นท่านที่ไม่มีพื้นที่ก็ไม่สามารถที่จะทำแบบผมได้นะครับ ก็ลองดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางนะครับ ไม่ได้หมายความว่า สิ่งที่ผมจะทำนั้นมันดีที่สุดนะครับ แต่ผมก็พยายามที่จะบอกว่าสิ่งที่ผมได้ทำเนี่ยมันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมนั่นแหละ แต่ละคน มีที่มาต่างกันนะครับ ก็ขอให้ได้ เห็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ทำมันออกมานะครับ แล้วก็ได้เห็นหลายๆอย่างที่มันได้เริ่มเกิดขึ้นนะครับ มีทั้งอาหาร มีทั้ง ความสุขนะครับ มีทั้งโอ้ นะครับ ที่ได้เห็นนี่แหละนะครับ เป็นทั้งแหล่งเรียนรู้ให้กับหลายๆท่านที่จะได้มาศึกษานะครับ ยามเย็นๆครับ ก็มาดูกันนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ของผมนี่มันจะเป็นดินเหนียวครับ ดินเหนียวแล้วก็ เป็นหินครับ เวลาขุดลงไปเนี่ย ทรงของโคกหนองนานะครับมันก็จะเปลี่ยนแปลงไม่มากหรือแทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยท่านก็จะสังเกตนะครับบริเวณขอบบ่อเนี่ยก็จะมีหินกองกันอยู่นะครับตรงกลางจอเนี่ย ขุดลงไปแป๊บเดียวครับก็ไม่สามารถที่จะขุดลึกลงไปกว่านี้อีกได้แล้วก็จะไปเจอชั้นหินนะครับ ผมก็ได้มีโซลาร์เซลล์ครับในการที่จะดึงน้ำขึ้นมาพักไว้ นะครับแทนที่น้ำจะอยู่เฉยๆผมก็ได้เลี้ยงปลานะครับแล้วก็แทนที่น้ำจะ เลี้ยงปลาอย่างเดียวเราก็จะปลูกพืชบริเวณรอบข้างนะครับผมได้ไปดูหลายพื้นที่ครับสิ่งที่ให้ผมต้องย้อนกลับมาคิดก็คือ อยากจะมีต้นทุเรียนเหมือนกับหลายๆสวนที่เขาได้ปลูกลงไปนะครับสวนที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับก็คือสวนที่ ศรีสะเกษนะครับแล้วนอกจากนี้สุรินทร์ก็เริ่มขึ้นมีเยอะแล้วนะครับจังหวัดสุรินทร์ถือว่า เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่ได้มีทุเรียนขึ้นมาแล้วนอกเหนือจากนั้นก็จะมีอุบลบ้าง โอ้หลายๆที่ครับบุรีรัมย์ก็เริ่มมีแล้วนะครับโคราชอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็แสดงว่า ถ้าเมื่อใดก็ตามเนี่ยถ้าเรามีน้ำเราก็สามารถที่จะปลูกทุเรียนได้แต่ว่าการใส่ใจก็ค่อนข้างที่จะแบบต้องลงรายละเอียดหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพความชื้นสัมผัสไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคต่างๆที่มันจะตามมานะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ความขยันความตั้งใจในสิ่งที่เราจะทำอะไรเอาที่เราพอได้เอาที่เราคิดว่ามันจะเป็นไปได้ถ้าเมื่อใดก็ตามถ้า เราไปมองแต่ตัวเงินนะครับมันจะทำให้เราผิดหวังแล้วก็ขาดทุนได้ในวันหนึ่งข้างหน้านะครับแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าเราคิดเพียงแค่ว่าขอแค่มีกินก่อนนะครับแค่นั้นมันก็จะค่อยเป็นค่อยไปมันก็จะไม่รู้สึกว่าขาดทุนเมื่อเราได้ล้มลงไป นะครับโอเคครับ เย็นๆครับก็มาดูกัน นะครับกับสวนของผมที่ได้สร้างขึ้นมาละเริ่มมืดแล้วนะครับก็นี่แหละครับเสียงจิ้งหรีดเสียงนกนั่นแหละครับคือเป็นการพักผ่อนหย่อนใจที่ดีที่สุดของผมนะครับในช่วงเย็นๆแล้วก็ช่วงเช้า โอเคครับผมสวัสดียามเย็นๆทุกคนครับสวัสดีครับ